สวัสดี สวัสดี วันนี้เราจะมาร้องเพลง แบ่งรับแบ่งสู้ของพี่รุจทีเคแบนด์โอ้โหไม่เคยฟังใช่ไหมล่ะ ฟังจากเราก็ได้ แล้วค่อยไปหาต้นฉบับฟัง ครึ่งเพลง ครึ่งเพลง โลกที่มีแต่เงื่อนไข ไม่เป็นตามใจเธอต้องการ ล้านความคิดและความเห็น โลกที่มีแต่ความลับ กลับตลบตะแลงย้อนแย้งและยากเย็น คอยล้อเล่นกับจิตใจ คอยทำให้เธอต้องตอบคำถาม ทั้งที่เธอไม่เคยได้ลองได้มองให้รู้ ต้องแบ่งรับแบ่งสู้เพราะกลัวเสียใจ แต่ไม่ว่าเรื่องร้ายจะรุนแรงจะรบเร้าเธอมากเพียงไหน ฉันรับฟังได้เสมอ หากว่าเธอล้มเพราะลาอยู่จะจับมือสู้ไปกับเธอ ไม่ว่าอะไรที่ต้องเจอ จะแบ่งเธอรับช่วยเธอสู้แล้วกัน ร้องผิดหรือเปล่าไม่รู้อะ ประมาณนี้นะ บ๊ายบาย